โอ้ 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 โอ้สุดยอดจริงๆ เราคุยภาษามือนะเวลาคุยกับเขา โอ้ โอ้ย เอาละฮะ6610ไอ้หนุ่มเวทแดง เจอตอหรือเปล่าเอาหนีแล้ว หลบหนีแล้วครับ สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาเดี๋ยวคลิปนี้พาชมไอ้หนุ่มเวทแดงหน่อย เขาบอกว่าแรงซะเหลือเกินเลย ไอ้รถไม่เท่าไหร่นะฮะแต่คนเนี่ยดิ รถเดิม คนน่ะแต่งนะฮะ แรงด้วย ดูการสับเกียร์แกดิ อุ้ย กระแทกคันเร่งใส่เลยฮะ โอ้ย เห็นตอเกตดินถมเลยเมื่อกี้นี่ โอ้สงสัยกลัวตอละมั้ง สงสัยจะเข็ดขยาดไปอีกนานนะฮะหลังจากไป ดันตอมาอยู่3 วันนะครับผม ตอไม้ แต่ตอไม่เล็กหรอก อ๋อแต่ตอไม่ใหญ่นะโอ้ลำผิดก่อนซะแล้ว โอ้ยแบตเตอรี่มันก็จะ ตกรถอยู่นะไว้เอาอะไรมัดไว้เนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ฮะท่านผู้ชม อุ้ย รอบจัดจริงๆนะครับ66 6610รุ่นนี้นะครับผม เอาฮึบ โอ้โห วิ่งใส่อย่างนี้ถ้าเจอตอฝังดินนี่ รับรองว่าคนขับนี่น่าจะมี เจ็บตัวนะ โอ้ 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 โอ้สุดยอดจริงๆ เราคุยภาษามือนะเวลาคุยกับเขา โอ้โหจริงๆครับไอ้หนุ่มเวทแดง โอ้ ออกแล้วต่อเมื่อกี้ เรียบร้อยฮะออกแล้ว เอา คลิปนี้ไม่มีคำบรรยายแล้ว <laughs> รถมันแรงเกิน ไม่มีคำบรรยายเลย ฟังแต่เสียงรถอย่างเดียวนะครับผม วันนี้ไม่รู้ว่าช่องไหนเป็นช่องไหนนะครับครบองค์ประชุมเลยวันนี้ นึกว่านัดกันมานะครับ ตอนนี้ระวังตอนนี้นะน้อง <laughs> มีการเบิ้ลคันเร่งด้วยนะ การเบิ้ลคันเร่งใส่ด้วย นะเสียเบียร์ได้อึ่งเหรอ เสียเบียร์ได้อึ่งฮะ โว้ เอา เอา เดี๋ยวมาดูเวทแดงเอาตอนนี้ออกหน่อยครับ อ้าวไม่เอาออกเหรอ?